สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับขอบคุณมากครับครับเออโอเคครับ
ตามรอยท่านอยู่ครับ
อ๋อครับผมครับพี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนายกองค์กรนะครับนะครับ
สวัสดีประเทศไทย วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ประวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ในโอกาสมาเยือนวิทยาลัยของเราในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตจัด
นั้นเป็นรองเลขาอยู่ หลายปีอยู่ ติดตามในเฟซในเฟซ
เอกชนขนาดใหญ่ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ หรือปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงงานได้แก่ สาขางานยานยนต์ จักรยานยนต์ เครื่องยนต์ต่างๆ เน้นการฝึกทักษะประสบการณ์ และการการขับเคลื่อนระบบควบคุมสันดาปเป็นระบบไฟฟ้า มีอัตราเร่งที่เทคโนโลยีมุ่งสู่ตลาดแรงงาน นักบัญชีมืออาชีพ
ครับ ครับครับโอเคนะครับครับครับ เออ อันนี้ก็เทคนิคใครเทคนิคมันใช่ไหมเต้าหู้ อ๋อ อร่อยเดี๋ยวไปลองสลัดเต้าหู้เอองูอ่ะอันเนี้ยน่ะ น้ำมันน้ำมันงา อ๋อเอา สวัสดีครับทำเบเกอรี่อะไรอยู่ครับทำเบเกอรี่อยู่ลูกพอปส สองอ๋อนี่ทำชิฟฟ่อน เอาเลยลูกโอ้สวัสดีครับลูก
รายวิชาผังเมืองค่ะ
ครับ มันอะไรบ้างอะลูกถ้าเกิดเรามาดูผมพี่มาดูดิอ่ะ
คนนี้อยู่ที่ดาวหมายเลขหนึ่งตรง
ทำงาน อ๋อดาวหมายเลขหนึ่งใช่ไหมเออ เลขาคณิต ออกแบบแนว
อุโบสถ เขาเรียกอะไรหอคำ
เทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ ดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมสืบศิลป์ถิ่นล้านนา อีลิแกน ขอเรียนเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
พวกนี้นะไปอีอีหรือเปล่า อีฟางโอเค มันย่อจากอะไรไหมหรือว่าไม่ เอาหรือทดสอบเลยเอาเอาเอาแรกเปิดหนึ่งนิ้ว นะ
สวัสดี